ว้าวว้าวว้าวฟิล รอย ของพวกนี้มาจากไหนกันน่ะ
เครื่องล้างเครื่องบินเสีย ฉันจะไปรอบๆได้ยังไงอะ
ฉันคิดออกแล้ว ฉันจะแขวนสายยางข้างบนนั่นแล้วเกี่ยวเธอเอาไว้นะรอย พร้อมที่จะไปหรือยัง ไปกันเลย
เจ๋งที่สุดเลยคุณปู่อัลเบิร์ต
เจ็ตมาที่ห้องควบคุมมีพัสดุให้ไปส่ง
ผมไปนะ วันนี้ผมจะได้ไปที่ไหนจิมโบ้
ซิมบับเว เด็กหญิงชื่อเทนไดสั่งของเอาไว้ ซิมบับเวเป็นประเทศในแอฟริกา มันมีสีสันสวยงามจากสายรุ้งเหนือน้ำตกวิกตอเรียไปจนถึงเสื้อผ้าของผู้คน
โอ้สีแดงเต็มไปหมด ผมก็เหมือนกัน ผมพร้อมไปแล้วจิมโบ้
เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่ง คนในซิมบับเวพูดภาษาโชนาว่า มูเชมูเชแปลว่าดีมาก
มูเชมูเชแปลว่าดีมากโอเค ไปแล้วนะ
โอ้เย่ ทุกระบบไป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 เลย เจ็ด เจ็ดเตรียมตัวออกบิน
ได้เวลาขึ้นบิน ไปซิมบับเว พร้อมไหมลูกเสือม้าลายเทนได
วันนี้ต้องสนุกสุดๆเลย
มันจะสนุกกว่านี้แน่ถ้าของที่ฉันสั่งมาถึง ซิมบับเวสุดยอดเลย ม้าลายวิ่งคดเคี้ยว เทนไดอยู่ตรงนั้น เจ็ตแรงร่าง มีพัสดุมาส่งครับ
ว้าว
ฉันเจ็ตพร้อมส่งทุกเวลา
ฮะ ขอบคุณเจ็ต ฉันเทนไดและนี่พี่ชายฉันมูนากิ และนี่เพื่อนฉันรู้ว่า
สวัสดีทุกคน ชุดเท่นะ
ขอบคุณ เราลูกเสือมาลาย นายก็เป็นได้นะมาร่วมผจญภัยกันกับเราในวันนี้เถอะ
เจ๋งได้เลย เธอสั่งอะไรมาเหรอ
กล่องลูกเสือม้าลายไงล่ะ ฮะ นั่นหัวหน้าลูกเสือโรเบิร์ต มาเร็ว จะได้เห็นว่ากล่องใช้ทำอะไร
ลูกเสือม้าลาย วันนี้เรามีภารกิจมากมายที่ซิมบับเว ในการค้นหาสิ่งของที่น่าสนใจ เมื่อทุกคนหาของได้ครบ จะได้เหรียญนักสำรวจ อันนี้
ว้าว
เราถึงต้องใช้กล่องอันนี้เอาไว้เก็บของที่หามาได้ไงล่ะ
คือของชิ้นแรกที่ต้องตามหาคือใบไม้ที่ใหญ่ที่สุดจากต้นไม้เบาบับ ไป
พวกเราคือลูกเสือม้าลายเราต้องออกทำภารกิจเมื่อพวกเราเกิดมีปัญหาเราต้องช่วยเหลือกันและกัน ในต้นเบาบับนี่ ฉันจะไปเด็ดใบไม้ใหญ่
มันสูงเกินไปมูนากิ
อุ้ย ใช่ใบที่อยู่ที่พื้นไหม
อะไรนะอ๋อฉันควรมองที่พื้นก่อนนะ
เป็นไงบ้างลูกเสือม้าลาย
มูเช่มูเช่
ใช่นี่คือใบไม้ใบใหญ่ที่สุด ทำงานได้ดีมาก คราวนี้ไปตามหาขนนกนกเหยี่ยวเตตะ
นกนั่นไง ตามไปกันเถอะ
ฉันว่าบนรังต้องมีขนมันอยู่เยอะแน่
แต่มันอยู่บนเขาเราไม่เคยขึ้นไปบนนั้นเลย
ฉันคิดออกแล้ว ดูนะ อุ๊ย ว้าย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย ฉันหยิบขนนกมาไม่ได้ ฮะ อุ๊ย <laughs> นายทำได้ เอาใส่กล่องเร็ว
นั่นมันขนนกของเหยี่ยวนี่ลูกเสือม้าลาย คราวนี้ของชิ้นต่อไปก็คือเมลอนสุกมีหนาม
ฮะฉันว่าฉันเห็นเมลอนอยู่ตรงแม่น้ำฝั่งนู้นนะ ยาย อ๋อฉันทำกล่องหล่น
เร็วเข้า ฉันว่าเราเก็บมันได้นะ
อย่าห่วงเลยฉันเก็บเอง ได้แล้วโอ้ย
เจ๊นายโอเคไหม
แต่ฉันบินไม่ได้เครื่องยนต์เปียกไปหมด
อ๋อไม่ ถ้าเจ๊เอากล่องกลับมาไม่ได้ ของที่เราหามาจะหายไปหมดเราก็จะอดได้เหรียญแน่เลย
ได้เวลาขอความช่วยเหลือจาก Superwings แล้ว
Superwings เหรอ
พวกเขาเป็นเพื่อนฉันพวกเขาจะมาเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันต้องการความช่วยเหลือเจ็ต เรียกฐาน
ฐานปฏิบัติการมีเรื่องอะไรเจ็ต
ผมอยู่ซิมบับเวกับลูกเสือม้าลายกล่องพิเศษของเราตกน้ำและผมไม่สามารถเก็บมันขึ้นมาได้อะ
กล่องหายข่าวร้าย ใครเหมาะกับงานนี้ที่สุด ปู่อัลเบิร์ต นายรู้วิธีช่วยลูกเสือม้าลายตามหากล่องลอยหายไปในน้ำที่ซิมบับเวใช่ไหม
ฉันอยู่ที่นั่นมานานฉันรู้วิธีจัดการทุกๆอย่างดี
งั้นได้เวลาออกตัว
คุณปู่อัลเบิร์ตมาแล้วทุกอย่างกำลังจะคลี่คลาย
ปู่อัลเบิร์ตแปลงร่าง มาแล้วฉันเองฉันพร้อมช่วยแล้ว
คุณเคยเป็นลูกเสือม้าลายเหมือนกันเหรอปู่อัลเบิร์ต
<laughs> ใช่ ลูกเสือม้าลายทำให้ฉันเรียนรู้การทำงานเป็นทีม มา ดูกันว่ามีอะไรในหีบของฉันที่พอจะช่วยได้บ้าง ลูกชิ้น นี่กระบองเพชรโอ้โอ้ โอ้ นี่ไงล่ะแพ สำหรับล่องแม่น้ำ <laughs> ขึ้นเลย
ว้าว เย้
<laughs> ว้าว ทุกคนช่วยกันมองหากล่อง
อยู่ตรงนั้น เดี๋ยว นั่นมันวังน้ำวนนี่
นั่นวังน้ำวน เราต้องหยุดก่อน
แต่เราอยากได้กล่องคืนเราจะไปเอากล่องยังไงคะ
อ๋อฉันคิดออกแล้ว นี่ จับเอาไว้ทุกคนไปแล้วนะ กำลังจะลงจอดแล้ว ไปเร็วเข้าจับมือกัน
มันไม่ใช่หิน มันคือฮิปโป วิ่ง
ไม่เป็นไร ฉันรู้จักพวกเขา เขาเป็นเพื่อนฉัน สวัสดีเพื่อน ขอบใจ ฮะ เฮ้ยทุกคนดูนี่ เมลอนมีหนามฉันได้มันมาแล้วทุกคน
เย้
เธอทุกคนได้รับเหรียญนักสำรวจแล้ว
เย้ พวกเราคือลูกเสือม้าลายเราต้องออกบินกันแล้ว พร้อมไปหรือยังคุณปู่อัลเบิร์ต
เดินทางปลอดภัย
Superwings ลูกเสือม้าลายส่งของเรียบร้อยแล้ว